สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านพบกับณัฐกันรายวันครับวันนี้ตรงกับวันอังคารนะครับที่ 24 นะครับหน้าเดือนมิถุนายนนะครับก็เรียกว่าวันนี้ คิดอ่านประการใดทำสิ่งใดก็ตามนะครับในช่วงวันนี้ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับเริ่มเลยนะฮะวันนี้เรื่องของเรื่องงามยามดีครับมีฮะเรื่องของการทำสวยทำหล่อนะครับเผื่อเพื่อนๆมีเรื่องอะไรนะครับที่อยากจะทำนะฮะเสื้อผ้าหน้าผมนะครับตัดผมตัดเล็บอะไรก็ตามนะครับเรียกว่า อะไรก็ตามที่ทำ เกี่ยวกับการทำให้ร่างกายดีเกี่ยวกับทำให้จิตใจแข็งแรงนะฮะหรือการทำให้ร่างกายจริงๆทำให้หุ่นดีเนี่ย มันก็เกี่ยวกับการทำสวยทำหล่อนะฮะลดน้ำหนักนะครับออกกำลังกายนะฮะเพราะว่าไม่ใช่หุ่นดีคือมันดูเท่อย่างเดียวนะบางทีโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันมาจากการที่อะไรมันเกินนะครับน้ำหนักเกินเนี่ยครับโอ้โหเพื่อนๆรู้ไหมว่าเขาบอกว่าทุก1กิโลถ้าใครน้ำหนักเกินเลยนะทุก1กิโลเนี่ยมันเติมโรคภัยไข้เจ็บมานะครับหลายโรคเลยนะ เนี่ยคือต้องระวังนะครับฉะนั้นช่วงนี้ใครที่จะเซฟร่างกายลดน้ำหนักครับหรือว่าจะทำให้หุ่นดูดีขึ้นไปตรวจสุขภาพร่างกายนะฮะก็ได้นะครับในช่วงนี้ก็จะได้โอเคที่ตัวเลขดีๆแล้วก็ในช่วงนี้ในเรื่องของ การ ตัดผมตัดเล็บนะครับบางคนตั้งใจจะเข้าร้านเสริมสวยนะครับก็ นัด ทางร้านในช่วงนี้ได้นะครับหรือว่านัดคุณหมอทำศัลยกรรมวันนี้พอดีโอเคก็ถือเป็นวันที่ดีนะครับก็จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะฮะคือก็ทำได้สวยงามวันดีๆเรื่องดีเนี่ยบางทีเจอว่าโอ้โหคุณหมอกำลังแบบไฟกำลังมาหน้าตาแจ่มใสอยากทำให้มันดีเป็นพิเศษนะอะไรเงี้ยนะยกตัวอย่างนะฮะโอเคครับต่อมา นอกจากเรื่องการทำสวยทำหล่อนะครับก็เป็นเรื่องของงานนะฮะ งานใครที่อยากจะทำงานสมัครงานเคลียร์งานแก้ปัญหางานรับงานหรือส่งต่องานนะครับ ก็ได้นะฮะเดี๋ยวนี้จะคุยเซ็นเอกสารสัญญาทำเรื่องสำคัญทำนิติกรรมทำธุรกรรม ทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการงานหรือการเริ่มต้นการทำอะไรใหม่ๆก็สำเร็จนะครับหรือว่ามันจะมีเป็นเรื่องดีๆนะครับในการทำแล้วมันมีเรื่องที่เฮงเกิดขึ้นนะฮะข้อต่อมาครับในช่วงนี้ครับมุมดาวมันมีดวงผมจะเรียกว่า ถ้าใครนะครับเรื่องของบ้านนะฮะจะซื้อบ้านดูบ้านเคลียร์บ้านจะปักป้าย ลงราคาบ้านนะครับอะไรก็ตามสมัยก่อนนี่เป็นปักป้ายขายที่เนาะหรือว่าแขวนป้ายนะฮะแล้วยุคปัจจุบันก็อาจจะลง ขายบ้านนะครับในโซเชียลของเรานะฮะงานบ้านจะซื้อจะขายจะตัดสินใจครับจะเคลียร์บ้านรถนะฮะก็ได้แบบเดิมนะฮะคล้ายๆบ้านเลยจะเคลียร์จะซื้อจะขายจะซ่อมจะรถออกจากศูนย์จะอู่ความรักนะครับจะง้อจะขอคืนดี หรืออะไรก็ตามโอเคก็ใช้นะครับในช่วงวันนี้ได้ด้วยนะครับก็โอเคนะแล้วก็ประการต่อมาครับ มีเรื่องของ บางงานบรรลุความรักแล้วก็ความรักก็จะง้อขอคืนดีก็ได้หรือจะคุยจะขอเคลียร์ใจนะครับก็ใช้วันนี้ได้นะครับโอเคนะฮะ ต่อมาครับเรื่องของเลขและสีมงคลครับมีดังนี้ครับเลขแรกครับที่ใช้ดีพิเศษคือเลข0นะครับเลขต่อมาครับคือเลข7ครับเลขต่อมาคือเลข5นะฮะเลขสุดท้ายคือเลข8ครับเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือเลข9นะครับ สีที่ถูกโฉลกครับสีแรกคือสีดำสีต่อมาคือสีม่วงสีต่อมาคือสีส้ม สีสุดท้ายคือสีเขียวสีที่เลี่ยงๆหรือมักไม่ค่อยใช้นะครับคือสีน้ำตาลนะฮะแล้วก็เรื่องของซ้ายขวาวันนี้เลือกซ้ายแล้วก็ด้านบนนะฮะซ้ายด้านบนใครที่ต้องเลือกทิศทางซ้ายขวาดีเนาะเลือกซ้ายบนล่างนี่เนาะเลือกบนนะครับโอเคนะฮะ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่ ดาวพุธย้ายนะครับดาวพุธย้าย ผมก็ทำคลิปนะครับเมื่อเช้า เรื่องของทักทายยามเช้านะครับเพื่อนๆก็ลองเข้าไปดูได้นะฮะผมอาจจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับ เรื่องของ ดาวพุธเนี่ยรอบนี้นะ เขามีเรื่องดีๆนะเราก็เลยต้องระวังทุกอย่างฮะมันมีเรื่องดีๆเรื่องที่ต้องระวังเวลาที่มีการโยกย้ายแต่ว่ารอบนี้เรื่องอะไรที่แบบต้องระวังเนี่ยมันจะอยู่แถวๆประมาณปลายเดือนนะครับ ผมจะพูดถึงในคลิปว่าทำไมต้องทำอะไรก่อนวันที่ 27 มิถุนายนนะครับแล้วมันจะ คล่องตัวขึ้นหรือมีโอกาสสำเร็จขึ้นนะครับนี่แหละผมก็จะพูดในถ้าทยามเช้านะครับเพื่อนๆลองฟังได้นะฮะบางคนก็ฟังในรถตอนเช้านะครับเดินทาง ก็ ใช้ได้ประโยชน์ดีมันเพลินดีนะฮะต่อมานะครับแต่ว่าไปช่วงที่ดาวพุธโคจรขยับย้ายไปนะฮะผมก็ต้องบอกว่ามันก็จะมีเหตุปัจจัย ในเรื่องของคนนะครับเผื่อว่าเพื่อนๆมีไอเดียมีความคิดอยากทำอะไรส่วนตัวพิเศษนะครับในช่วงจากนี้ไปให้ระวังเรื่องคนใส่ร้ายใส่ความครับอันนี้เป็นเรื่องเตือนนะฮะ คือ มันจะเจอคนใส่ร้ายใส่ความหรือคนเข้าใจผิดนะครับ บางทีการเข้าใจผิดไม่ใช่ว่าแค่เป็นเพื่อนร่วมงานฮะบางทีคนในบ้านคนในครอบครัวนะฮะ แฟนเข้าใจผิดนะครับมันก็เหนื่อยนะเข้าใจผิดแล้วบางทีอธิบาย แล้วจะเป็นช่วงที่อธิบายแล้วเขาไม่เข้าใจนะ อธิบายแล้วเขาไม่ฟังนะหรืออธิบายแล้วเขาฟังแต่เขาไม่เชื่อนะเนี่ยเพื่อนๆก็เตรียมความพร้อมได้นะฮะในสภาวะเดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นช่วงปลายเดือนนะครับแล้วก็ไปจนถึงเดือนกรกฎาคมนี่แหละนะครับเราจะได้รู้ว่า ถ้าคุยแล้วเข้าใจไม่ตรงกันคุยแล้วเข้าใจไม่รู้เรื่องนะครับหรือว่าคุยแล้วมันพยายามไม่เข้าใจหรือพยายามเข้าใจแล้วแต่ก็ไม่เข้าใจเนี่ยเดี๋ยวจะเจออารมณ์แบบนี้ครับทีๆรัวๆบ่อยๆนะฮะ ก็หาวิธีแล้วกันนะฮะเพราะแต่ละคนก็มีวิธีที่จะสื่อสารหรือใช้วิธีที่ทำให้โอเคต้องเข้าใจแล้วนะอะไรเงี้ยนะครับโอเคฮะ ก็จะได้รู้ว่าเงื่อนไขของงานต่างๆนะครับหรือว่าความรักหรือการสื่อสารต้องเป็นอันดับหนึ่งเลยนะเพื่อนๆครับการสื่อสารต้องชัดเจนนะฮะและที่สำคัญครับผมก็ต้องบอกว่าดาวพุธเนี่ย โคจรเข้าอยู่เจอดาวพระเกตเนี่ยฮะมันคือการเร่ง speed นะครับเร่ง speed แสดงว่าบางทีมันถึงเวลา ที่เรา ต้องตัดสินใจ เรื่องสำคัญบางอย่างนะครับในช่วงจากนี้ไปแล้วนะฮะคือถึงแต่วันนี้เป็นต้นไปนะฮะ บางทีมีเรื่องก็ต้องตัดสินใจบางอย่างเราพยายามไม่ตัดสินใจก็มีครับในช่วงที่ผ่านมาแต่ละคนก็จะมีเรื่องแตกต่างกันนะฮะจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องที่อยู่อาศัยเรื่องความรักเรื่องของการกู้ยืมอะไรก็ตามนะครับแต่สถานการณ์จะบีบให้เราต้องเร่งตัดสินใจได้แล้วว่าตกลงจะเอาอย่างไรนะฮะนี่ครับแต่นี้ไปสถานการณ์จะบีบให้เราต้องตัดสินใจเรื่องต่างๆที่เรารู้สึกแบบหลบเลี่ยงมานานหรือเรายังไม่พร้อมตัดสินใจมานานหรือเรายังหาข้อมูลไม่ครบถ้วนนะครับเดี๋ยวสถานการณ์จะบีบให้เราตัดสินใจฉะนั้นเพื่อนๆก็เตรียมความพร้อมนะฮะแต่เดี๋ยวผมจะคุยเรื่องนี้เป็นเรื่องเป็นราวอีกเรื่องนึงแต่ว่าอันนี้เราคุยกันก่อนว่าถ้าเพื่อนๆยังอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากใจ หรือถ้าเพื่อนๆกำลังรู้สึกว่ากังวลอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือลังเลบางสิ่งบางอย่างหรือถ้าเพื่อนๆกำลังรู้สึกว่าต้องสถานการณ์ทำท่าจะต้องรีบลงมือแล้วนะครับต้องทำอย่างไรบ้างนะฮะหรือว่าจะต้องหาข้อมูลอย่างไรบ้าง ก็เพื่อนๆก็รีบเร่งทำได้เลยนะครับเพราะดาวพุธตัวนี้มันจะมา spark หรือทำให้สถานการณ์มันสุกงอมไวขึ้นกว่าเดิมนะครับไม่ใช่ว่าแค่เพื่อแต่ไม่ใช่แค่งานของเรานะฮะ บ้านเมืองเราด้วยนะ หรือออฟฟิศเราด้วยนะครับเรื่องงานเดี๋ยวเพื่อนๆจะลองสังเกตดูว่า หลายๆอย่างมันจะรุมให้ต้องรีบตัดสินใจให้มีข่าวคราวบางอย่างโผล่มานะครับอยู่ต้องพยายามเร่งเซ็นเร่งเคลียร์เร่งจบนะครับจังหวะดาวมันจะมาให้เกิดสถานการณ์ที่สุกงอมนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะไม่ใช่แค่ออฟฟิศนะฮะอย่างที่บอกว่าบ้านเมืองนะครับบางอย่างจะถูกเร่งปฏิกิริยานะฮะให้เกิดสิ่งต่างๆไวขึ้นกว่าเดิมนะครับเรื่องอะไรที่แบบคาราคาซังมามันจะจบโดยไวนะฮะหรือว่ามันจะอยู่ในช่วงที่ดาวพุธโคจรจริงๆจนถึงช่วงเดือนหน้านะครับฉะนั้นก็ให้รู้ก่อนว่า แน่นอนว่าตั้งแต่เนี้ยนะครับจนถึงเดือนหน้าหลายอย่างจะสุกงอมหลายอย่างจะรีบเร่ง หลายอย่างจะ พยายามสรุปหลายอย่างจะเกิดเหตุต่างๆนะครับหรือข่าวต่างๆโอ้โหมันจะอัดแน่นแต่ละวันเราจะมีข่าวสารใครที่เป็นคนที่ตามโซเชียลนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การเมือง ดาราศิลปินภัยพิบัติหรือเป็นการต่างประเทศการลงทุนอะไรก็ตามข่าวสารแต่ละวันจะอัดแน่นมากกว่าเดิมเยอะนะฮะเพราะฉะนั้น อย่าลืมทำงานนะฮะบางทีฟังข่าวเพลินนะครับก็เนี่ยให้สังเกตดีๆจากนี้ไปทุกอย่างจะเร่งรัด แล้วก็เร่งเร้าแล้วก็สรุปแล้วก็สุกงอมในหลายอย่างนะครับในช่วงตั้งแต่เนี้ยจนถึงช่วงเดือนกรกฎานะครับสังเกตดีๆแล้ว มันจะมึนมากนะฮะหลายอย่างจะ แบบตกใจเลยนะฮะในการตัดสินใจบางอย่างหรือว่าเกิดเหตุต่างๆที่มันทำให้สะเทือนใจก็มีนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาค่อยๆว่ากันนะฮะเพราะว่ามันยังคุยกันได้ยาวนะครับในเรื่องนี้ขอบคุณ Super Thanks ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมทุกท่านนะฮะขอให้โชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจนะครับดูดวง12ราศีฮะ ชาวราศีตุลครับราศีพิจิกฮะแล้วก็ธนูนะฮะเริ่มราศีตุลครับวันนี้นะครับวันนี้ต้องระวังเรื่องงานเป็นพิเศษนิดหนึ่งเพราะว่าจังหวะดาวการงานโคจรอยู่ในตำแหน่งมรณะนะครับอยู่คู่กับดาวพุธยูมีการพลิก บางอย่างที่มันไม่เป็นไปตาม ที่เราตั้งใจหรือคาดหวังนะครับอยู่ๆมีงานเปลี่ยนแปลงฉับพลันอยู่ต้องใช้ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับช่วงนี้เป็นพิเศษแสดงว่าวันนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในเรื่องงานมีสมาธิกับการงานดีๆแต่ผมดูว่าดาวแห่งปัญญา ดาวแห่งการแก้ปัญหาดาวแห่งไหวพริบนะครับแล้วก็คำพูดวาจาเด่นนะครับก็กลายเป็นว่าปัญหามาปัญญามีเดี๋ยวแก้ได้นะฮะแต่พวกนี้จะดีขึ้นนะครับเพราะว่าดาวพระจันทร์จะโคจรขยับนะครับแต่ว่ามันมีนัยยะอย่างหนึ่งคือ วันนี้พยายามรีบเคลียร์ปัญหาเก่าๆปัญหาคาราคาซังให้ไวนะฮะเพราะว่าเดี๋ยว ช่วงตั้งแต่กลางสัปดาห์เป็นต้นไปนะครับน่าจะมีงานด่วนงานแทรกงานพิเศษ งานปุบปับฉับพลันอะไรเกิดขึ้นนะฮะก็โอเคนะครับจังหวะดาวข้อดีคือช่วงนี้ โอกาสใหม่ๆมาให้คว้าไว้เผื่อเพื่อนๆจะมีโอกาส อะไรที่อยากทำส่วนตัวเป็นพิเศษนะครับก็ สามารถหยิบจับขยับขยายทำได้นะครับนี่ผมดูอย่างว่า ดวงเรื่องงานเรื่องเงินนะครับช่วงนี้ มันเป็นเรื่องของมีปัญหารีบเคลียร์รีบแก้รีบจัดการแล้วก็สำเร็จเงินหมุนได้ค่าใช้จ่าย จุกจิกเข้ามานะครับผมก็ยังมองว่ามันยังหมุนเงินแล้วก็จัดการเรื่องของเงินทองในทุกรูปแบบทุกระบบได้นะครับเงินหมุนได้เจรจาสำเร็จเรื่องสำคัญมีความคืบหน้าความก้าวหน้าเป็นไปในทางที่ดีขึ้นนะครับเงินหมุนได้นี่มันก็ สบายใจได้อย่างนะแล้วก็มีวันนี้มีค่าใช้จ่าย ฉับพลันนะครับในส่วนที่เราไม่ได้เตรียมการไว้แต่ว่าไม่ใช่รายจ่ายที่เยอะ แต่มันก็ต้องหมุนต้องใช้ต้อง โอนต้องสแกนอะไรบางอย่างนะฮะโอเคครับต่อมาความรักนะครับคนโสดช่วงนี้ดูดีฮะคุยชอบใครคุยนะครับได้ตามปกติแต่ว่า อย่าเพิ่งรีบปักใจเพราะว่า มันยังไม่ใช่จังหวะที่ต้องรีบร้อนนะครับแต่คุยไปเรื่อยๆได้เดี๋ยวเราจะเห็นตัวตนของเขาได้ชัดเจนขึ้นนะฮะส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะฮะในช่วงนี้ดาวความรักถือว่าโดดเด่น มีพึ่งพาอาศัยได้ไว้วานได้ช่วยได้แต่ว่าอารมณ์แฟน สวิงสวิงหน่อยนะฮะระวังอารมณ์ระหว่างกันนิดนะครับ สุขภาพร่างกาย ช่วงนี้ระวังกรดไหลย้อนนะครับผมห่วงเรื่องอาหารนะฮะ ทำให้ป่วยได้ครับอาหารการกินทำให้ป่วยแล้วก็ท่านที่อยู่ในวัยสวครับ ก็ห่วงเรื่องอากาศนะครับ อากาศชื้นอากาศลมฝนนะฮะอากาศมันอึดอัดคือช่วงนี้ระวังอากาศทำให้ป่วยนะฮะ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้ ดวงเสริมนะ จะมีเราจะเห็นพัฒนาการเขาเติบโตไวขึ้น ยังพอเห็นความฉลาดแล้วก็เรื่องของการเติบโตทางความคิดนะฮะไวขึ้นนะครับก็โอเคนะฮะแต่ค่าใช้จ่ายเริ่มเยอะหน่อยลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงใช้ตังค์เยอะหน่อยแล้วก็สุขแล้วก็เรื่องของ เสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีเข้มๆใบหน้าแต่งหน้าเข้มได้ครับต่อมาชาวราศีพิจิก กิจกรรมภารกิจต่างๆงานเด่น เคลียร์แก้ปัญหาเรื่องสำคัญได้การเจรจาติดต่อต่อรองดีการทำงานเชิงรุกเด่นมีอะไรที่ต้องเร่งต้องรีบต้องเคลียร์นะฮะก็สามารถทำและทำได้ดีครับ จังหวะดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการหารายได้พิเศษพอได้อยู่นะฮะหรืออย่างน้อยให้รู้ว่าเดี๋ยวช่วง สัปดาห์นี้นะฮะมีข่าวดีเรื่องของเงินทองหรือได้ซื้อของสำคัญหรือได้ใช้จ่ายในมุมที่เราต้องการนะครับแต่ว่าไม่ได้ดีมีมากมายเพราะว่าคนราศีพิจิกผมว่าช่วงหลังก็ ประหยัดเยอะขึ้นเรื่อยๆรู้ว่าอะไรควรใช้จ่ายเพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่ได้ห่วงว่า เงินเข้ามาจะต้องหมุนอย่างไรผมยัง มองเรื่องอย่างนี้ว่า เรื่องหนี้สิน อาจจะมีความกังวลเล็กๆอยู่บ้างนะฮะแต่ว่าเรื่องของการงานบ้างเนี่ยนะครับในระยะนี้ มุมดาวการงานของเราคือดาวอาทิตย์ครับโดยนี้ดาวอาทิตย์โคจรได้ตำแหน่งมรณะอยู่คู่กับดาวพฤหัสนะครับ ช่วงนี้ งานมันจะมีปัญหาจุกจิกนะครับแต่พอจะเป็นคนช่วยเหลือนะครับหรือว่าเป็นช่วงที่เราต้องเคลียร์งานเก่าๆงานที่สะสางหรืองานที่ทำประจำอยู่เพียงแต่ว่าข้อดีคือ1งาน มีความคืบหน้าดีข้อ2ยังพอมีคนช่วยเหลือได้ ข้อ3การเจรจาติดต่อต่อรองเด่นการพูดคุยเด่น ข้อ4ดาว อังคารนะครับคือดาวแห่ง ความเหนื่อยนะฮะโคจรอยู่ตำแหน่งการงานนะครับมันก็ บอก ได้ชัดเจนว่า วันนี้โปรแกรมงานมันจะแน่นนะฮะ เช้าสายบ่ายเย็นนะฮะบางทีมีหัวค่ำนะครับ ต้องเคลียร์ต้องจัดการเรื่องงานนะฮะบางทีงานส่วนตัวก็มีหรือภารกิจจะดูยุ่งๆหน่อยนะครับฉะนั้นวันนี้ก็ อาจจะต้องทำงานล่วงเวลา หรือเผื่อๆอารมณ์นิดนึงว่าโอเคเผื่อๆอารมณ์นะครับว่างานช่วงนี้จะแน่นๆอัดแน่น ค่อนข้างเยอะพยายามรีบเคลียร์ปัญหาอะไรที่มันคาราคาซังให้จบได้ไวมันจะได้ มีช่องว่างให้พักผ่อนบ้างนะครับต่อมา ดาวเกี่ยวกับความรักนะฮะคนโสดช่วงนี้ ก็ถือว่า ระวังการคุยนะครับยังไม่ค่อยเหมาะ กับการใกล้ชิดสนิทกันในวันนี้นะฮะ คุยทั่วไปได้นะฮะแต่ว่าระวังการคุยแล้วเข้าใจไม่ตรงกันนะฮะ ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะครับในช่วงนี้ดาวความรัก เป็นช่วงที่พึ่งพาอาศัยบางเรื่องได้แต่ว่าต้องเป็นเรื่องที่เขาถนัดนะฮะถ้าเขาไม่ได้ถนัด ไปใช้หรือว่าวานให้ช่วยบางทีเราก็จะหงุดหงิดอยู่บ้างเล็กน้อยนะฮะสุขภาพร่างกายครับร้อนในปวดหัวเจ็บคอในไวโซครับปวดหลังข้อบ่าไหล่นะฮะระวังกรดไหลย้อนนะครับท่านที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงวันนี้ เราจะเห็นพัฒนาการเขาโตขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆนะฮะผมว่ามองว่าช่วงหลังๆเนี่ยเราจะเห็นว่าวุฒิภาวะหรือพัฒนาการทางความคิดปัญญาไอเดีย ค่อนข้างจะมีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะฮะก็ถือว่าโดดเด่นนะครับ สอนมาดีแล้วเขาก็เรียนแล้วจดจำได้ดีด้วยนะฮะต่อมาเรื่องของ เสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีเข้มๆใบหน้าสว่างสะอาดสบายตาครับร่างกายกลิ่นหอมเปิดหน้าผากได้ยิ่งดีฮะต่อมาชาวราศีธนู กิจกรรม งานเด่นแก้ปัญหาดี มีเรื่องต้องกังวลเคลียร์หรือเครียดอะไรก็ตามครับจะมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลาเสมอนะฮะ จังหวะดาวเกี่ยวข้องเรื่องการหา รายได้พิเศษเด่นจังหวะดาวเกี่ยวข้องเรื่องการจัดการงานเชิงรุกดี จังหวะดาวเกี่ยวข้องเรื่องของการทำเรื่องสำคัญสำคัญก็มีความคืบหน้านะฮะ การพูดการคุยการแก้ปัญหาการเจรจาการติดต่อการต่อรองการทำเรื่องยากๆมันจะดีขึ้นเพียงแต่ว่า ช่วงนี้ครับดาวพุธโคจรเป็น มรณะนะครับเพื่อนๆเตรียมอารมณ์นิดอย่างว่า จากนี้นะฮะไม่ใช่แค่วันนี้วันเดียวนะครับจากนี้นะครับอย่างน้อยก็เนี่ย 2-3 สัปดาห์อย่างนี้ไปนะครับ มันจะมีการเปลี่ยนแปลง เรื่องตารางนัดตารางงาน บางอย่างต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเพราะว่ามันไม่เป็นไปตามที่เราคาดการไว้ บางอย่างจะต้องมี การปรับสลับการนัดหมาย หรือเปลี่ยนแปลงระหว่างวันเป็นพิเศษอะไรเงี้ย จริงๆมีเรื่องราวแบบนี้บ่อยนะฮะ ก็อย่าไปซีเรียสครับจังหวะดาวมันมาแบบนี้ก็มาแบบนี้ไป แก้เป็นเรื่องๆไปนะครับ มุมดาวระยะนี้ ข้อดีคือแก้ปัญหาเรื่องสำคัญสำคัญสำเร็จ ข้อดีช่วงนี้คือเรื่องของการหมุนเงินนะฮะถ้าใครที่แบบจำเป็นต้องใช้หรือว่าจำเป็นต้องหมุนเงินสิ่งใดก็ตามก็จะหมุนได้นะครับจังหวะดาวข้อหนึ่งที่ต้องเตือน คือเรื่องของเขาเรียกค่าใช้จ่ายฉับพลันค่าใช้จ่ายที่โผล่มาแบบเราไม่คาดคิดนะฮะ อันนี้มันก็ยังมีอยู่นะฮะไม่รู้ว่าถ้าเราแบ่งบางส่วนเอาไว้สำหรับค่าใช้จ่ายที่ ไม่คาดคิดได้ก็จะดีแต่บางที ก็เรียกว่าบางคนก็ใช้สัปดาห์ชนสัปดาห์วันชนวันก็มีนะฮะอย่างน้อยก็ให้รู้ก่อนว่าช่วงนี้ อาจจะมีเหตุปัจจัยเรื่องของค่าใช้จ่าย ฉุกเฉินเกิดขึ้นนะฮะ เราจะได้เตรียมอารมณ์ไว้ก่อนนะครับล่วงหน้าก็ช่วยได้เยอะเนาะ ต่อมาเรื่องของ สุขภาพร่างกายครับระวังร้อนในปวดหัวเจ็บคอท่านในวัยสวครับมี ดวงเกี่ยวข้องกับการอักเสบตามร่างกายนะฮะแล้วก็จุกเสียดแน่นท้องมีข้อหนึ่งที่ต้องระมัดระวังคืออาการวิงเวียนศีรษะครับท่านในวัยสวก็ระวังเรื่องของการเจ็บเนื้อเจ็บตัวแล้วก็โรคประจำตัวนะฮะ แล้วก็ความรักคนโสดระยะนี้ ดูดีครับคุยกับใครหรือว่ามีความสุขในการพูดคุย อย่างน้อยมีโอกาสที่จะสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องกับคนที่เราชอบได้ครับส่วนคนที่มีคู่แฟนละช่วงนี้ดาวความรักก็จะเจอบ้างไม่เจอบ้าง หรือจะมีกิจกรรมทำอะไรต่างคนต่างยุ่งๆนะฮะภารกิจจะดูยุ่งๆนะฮะเพราะว่าดาวความรักคู่ครองโคจรอยู่ตำแหน่งมรณะ มันก็จะกลายเป็นว่า ต่างคนต่างมีภารกิจส่วนตัวนะครับแต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่น่ากังวลนะฮะ แล้วก็ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้ดวงเสริมนะ มีเรื่องให้ต้องคิดต้องทำต้องแก้ต้องเคลียร์ต้องจัดการอะไรก็ตาม ดวงลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงก็เรียกว่าพอจะช่วยเสริมกำลังกายกำลังใจหรือว่าช่วยบางเรื่องได้ถ้าลูกเราเติบโตนะฮะก็เรียกว่าพอจะพึ่งพาไหว้วานนะฮะหรือสอนสั่งอะไรเขาก็ยังเชื่อถือเชื่อฟังนะครับ แล้วก็ เสน่ห์เสื้อผ้าครับช่วงนี้เน้นสีมงคลนะครับแล้วก็ ใบหน้าสว่างสะอาดนะฮะร่างกายกลิ่นหอมนะครับ หน้าตาสดใสไว้นะฮะพยายามให้หน้าตาผ่องๆไว้นะครับโอเคครับจบครับขอบคุณที่ตามนะฮะ ท่านที่ฟังเวลาใดก็ตามขอให้มีความสุขครับสิ่งดีๆเกิดขึ้นแก่ทุกท่านและครอบครัวครับเป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ